ผมกับพี่สาวเป็นหมอลำขอข้าว ที่เที่ยวแสดงไปตามหมู่บ้านต่างๆในจังหวัดภาคอีสาน ซึ่งผมนั้น ไม่ได้เป็นหมอลำอะไรหรอกนะครับ เป็นเพียงนักดนตรีตัวเล็กๆที่ชื่นชอบเสียงหมอลำ เลยขยันฝึกฝน จนสามารถเล่นดนตรีได้ อาจจะด้วยความที่เห็นพี่สาวได้เป็นหมอลำ ตระเวนออกหาลำขอข้าวไปตามหมู่บ้านต่างๆ ก็เลยอยากจะเป็นนักดนตรีตาม พอมีฝีมือ พี่สาวก็เลยได้ชวนมาร่วมวงด้วย แล้วการเป็นหมอลำขอข้าวนั้น ในทุกๆคืนก็จะได้ไปนอนในวัดตามหมู่บ้าน ที่ไปทำการแสดง หมู่บ้านละคืนบ้าง2 คืนบ้าง3 คืนบ้าง ขึ้นอยู่กับว่าหมู่บ้านนั้น จะเมตตาให้ข้าวเป็นการตอบแทนมากแค่ไหน คุ้มค่ากับที่ทำการแสดงไปหรือเปล่า เรียกได้ว่าเปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยนั่นแหละครับ แม้จะได้นอนในวัด ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่สุดท้ายของมนุษย์ ที่อาจจะมีผีมีวิญญาณต่างๆออกมาหลอกหลอนได้ แต่ผมกับชาวคณะ10 กว่าชีวิตนั้น ก็ไม่เคยที่จะได้เจอได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัว ใกล้เคียงกับคำว่าผีเลยสักครั้งเดียว จนคิดว่าผีมันอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้ อาจจะเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก ที่คนเฒ่าคนแก่เล่ามาหลอกเด็กเพื่อให้เด็กกลัวก็เท่านั้นเอง จนกระทั่งค่ำคืนนั้น จำได้ว่าพวกผมได้พากันไปทำการแสดงที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนกลางวันที่เดินไปอาบน้ำหลังวัดพร้อมกับพี่สาว พี่มันกับตาดีมองไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัด มันบอกว่าต้นไม้ต้นนั้นน่าจะเป็นต้นตะเคียนทอง คืนนี้น่าจะมาขอหวยสักหน่อย ได้ยินมาว่าต้นตะเคียนทองนั้นขอหวยแม่น จะได้ไม่ต้องมาลำขอข้าวกินแบบนี้ ยังไงซะคืนนี้ เอ็งก็พาพี่มาหน่อยนะพี่ไม่กล้ามาคนเดียว ผมมันเป็นพวกที่ยังไงก็ได้อยู่แล้ว พี่สาวอุตส่าห์มาขอร้องสักขนาดนี้ ถ้าจะไม่ไปเป็นเพื่อนมันก็กระไรอยู่ พ่อกับแม่ก็ฝากบอกดูแลพี่สาวให้ดีๆด้วย ก็เลยได้พูดแซวพี่มันไปนะครับว่า พี่ไม่กลัวผีหรือไง ต้นตะเคียนมันชอบมีผีมีพวกนางไม้อาศัยอยู่ไม่ใช่หรอ พี่ไม่กลัวว่าเขาจะตามมาหลอกหลอนหรอ พอได้พูดออกไปแบบนั้น พี่สาวมันกลับได้พูดออกมานะครับว่า นั่นแหละดีจะได้ขลังเอาหวยแม่น เดี๋ยวพี่จะชวนอีเวลมาด้วยกันมันชอบเล่นหวย ไปหลายคนจะได้อุ่นใจ ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วล่ะครับ แค่พาพี่สาวไปขอหวยก็เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของหวย มันก็เป็นหน้าที่ของพี่สาวกับเพื่อนไป มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับผมอยู่แล้ว คืนนั้นที่ทำการแสดงหมอลำอยู่ที่วัด ชาวบ้านก็พากันสนใจออกมาดูกันมากมายหลายคน มันก็ทำให้พวกผมนั้น ถึงกับพากันอุ่นใจขึ้นมาได้บ้างว่า คนมาดูเยอะแบบนี้ ยังไงซะพรุ่งนี้ก็ต้องได้ข้าวเยอะเป็นการตอบแทนอย่างแน่นอน ทีนี้หลังจากที่ทำการแสดงเสร็จสิ้นแล้ว ชาวคณะคนอื่นๆก็พากันเข้านอนตามเต็นท์ของตัวเองที่ได้กางเอาไว้ ส่วนชาวบ้านที่มาชมหมอลำก็พากันกลับบ้านไปจนหมด วัดทั้งวัดก็มืดสนิท มีไฟเปิดสว่างอยู่แค่หน้าโบสถ์ดวงเดียวเท่านั้นเอง แต่มันก็พอที่จะมองเห็นอะไรได้บ้างอยู่หรอกครับ แม้จะไม่ต้องเปิดไฟฉายก็ตาม แมลงกลางคืนก็พากันส่งเสียงร้องออกมา มีเสียงหมาเห่าหอนบ้างเป็นแบ็กกราวด์ มันอาจจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของพวกมัน ก็เลยได้พากันร้องส่งเสียงเรียกหาคู่แบบนั้น ผมไม่ได้คิดไปถึงเรื่องผีแต่อย่างใดหรอกครับ เมื่อทุกคนพากันเข้านอนหมดแล้ว ผม พี่สาว พี่แวว ก็เลยได้พากันเดินไปท้ายวัด ไปต้นตะเคียนที่พากันได้เห็นเมื่อตอนกลางวัน พร้อมกับไฟฉายในมือ ตอนที่เดินไปนั้นอยู่ดีๆ ขนบนตัวของผมมันกลับลุกสู้ขึ้นมา ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมคิดว่าอาจจะด้วยอากาศที่มันค่อนข้างจะเย็นละมั้ง ร่างกายก็เลยได้มีปฏิกิริยาตอบสนองออกมาแบบนี้ ไม่นานพวกผมก็พากันไปถึงต้นตะเคียนที่ว่าครับ พอไปถึงต้นตะเคียน พี่สาวกับพี่แววก็พากันนั่งลงจุดธูปคนละ5 ดอก ป้าก็พูดออกไปว่า ลูกมาขอเลขเด็ดๆ3 ตัวตรงหน่อยนะเจ้าแม่ตะเคียน อยากจะมีเงินเหมือนอย่างคนอื่นเขาสักที ขอเจ้าแม่ตะเคียนได้โปรดสงสารลูกช้างด้วย ถ้าถูกหวยนะ ลูกช้างจะเอาน้ำแดงมาถวาย9 ขวดเลย พี่สาวผมกับพี่แววพูดออกไปแค่นั้น แล้วก็พากันปักธูปลงดิน ใต้ต้นตะเคียนนั่นแหละครับ ก่อนที่จะได้พากันเอาแป้งไปลูบที่โคนต้นไม้ โดยที่มีผมนั้นฉายไฟส่องไปให้ ในระหว่างที่สองสาวกำลังถูแป้งขอหวยอย่างเมามัน อยู่ดีๆต้นตะเคียนบนหัว มันกลับได้สั่นไหวราวกับมีใครบางคน ขึ้นไปขย่มอะไรอยู่บนนั้น ผมที่มีไฟฉายอยู่ในมือ ก็ถึงกับรีบฉายไฟส่องขึ้นไปดูในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนขึ้นไปขยมอยู่บนกิ่งต้นตะเคียนหรือไง มันถึงได้สั่นอยู่ต้นเดียวแบบนี้ แต่ผมก็ไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียวครับ บนต้นไม้ก็ไม่มีใคร แถมกิ่งไม้ที่ถูกขยมเมื่อกี้นั้น พอได้ใช้ไฟส่องไปดู มันกลับไม่ได้มีการสั่นไหวแต่อย่างใด พี่สาวผมกับพี่แววก็เลยได้รีบพูดถามขึ้นมา เอ็งสร้างสถานการณ์อะไรของเอ็งวันเนี่ย อดทนรออีกหน่อยไม่ได้หรือไง กำลังจะเห็นตัวเลขแล้ว หันไฟฉายกลับมาส่องเร็วๆจะได้รีบไปนอน ผมก็ได้จำเป็นต้องรีบหันไฟฉายกลับมาส่องที่เดิมให้กับสองสาว ในใจของผมในตอนนั้นมันก็เริ่มที่จะรู้สึกหวั่นๆแล้วล่ะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถึงได้รู้สึกแบบนั้น มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญอยู่ใกล้ๆเพราะจมูกของผมในตอนนั้น มันได้กลิ่นหอมๆแปลกๆถ้าเป็นกลิ่นหอมของน้ำหอม ก็คงจะไม่ได้แปลกใจอะไร อาจจะเป็นน้ำหอมของพี่สาวกับพี่แววก็ได้ หรือจะเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ ซึ่งที่เห็นอยู่ใกล้ๆนั้นมันก็มีดอกไม้อยู่หลายดอก แต่กลิ่นที่ผมได้กลิ่นนี้ มันก็เป็นกลิ่นน้ำอบ ที่ไม่มีใครนิยมใช้แล้วนะเสียครับ นอกจากจะใช้ในการอาบศพก็เท่านั้นเอง หรือแม้แต่ไปไหว้ถวายเจ้าแม่ต่างๆมันก็ทำให้ผมนั้น ยิ่งขนลุกซู่ชันขึ้นมายิ่งกว่าเดิม และพอได้หันหน้าไปมองพี่สาวกับพี่แวว ที่กำลังได้นั่งขอหวยอยู่นั้น ด้านหลังต้นตะเคียน ผมกลับเห็นมีเท้าของใครบางคนยืนอยู่ มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับต้องรีบหันไฟฉายไปส่องดูในทันทีทันใด ภาพที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับต้องรีบวิ่งไปหาที่หลับนอนของตัวเอง ที่ชาวคณะทั้งหมดได้พากันนอนอยู่ใต้ศาลาวัดนูน เพราะขาคู่นั้นที่ผมได้เห็น มันเป็นขาของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เพียงแต่ว่าผู้หญิงคนนั้น เธออยู่ในชุดไทยสบายเขียว ยืนทำหน้าบึ้งตึง จ้องมองผมอย่างน่ากลัว เห็นแบบนั้นมันก็ทำผมมั่นใจแล้วล่ะครับว่า ผู้หญิงใส่ชุดไทยสบายเขียวที่ได้เห็นอยู่หลังต้นตะเคียนนี้ เธอไม่ใช่คนอย่างแน่นอน และพอผมได้วิ่งจากไปแบบนั้น สองสาวที่พากันนั่งเกาหัวอยู่นั้น ก็ได้พากันรีบร้องถามขึ้นมาว่า ไอ้บอย เอ็งจะรีบไปไหนวะ รอพี่ก่อนสิ เอ็งนิ่งหนีไปแบบนี้ และพวกพี่จะพากันกลับไปได้ยังไงกัน ซึ่งผมในตอนนั้น ไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้วหรอกครับ ขอวิ่งกลับไปหาเพื่อนๆชาวกันนะ ที่พากันนอนหลับอยู่ใต้ศาลาดีกว่า ใครจะอยู่ให้ผีมันหลอกอีกล่ะ ไม่นานผมก็วิ่งไปถึงเต็นท์ของตัวเอง พอเข้าเต็นท์ได้ ผมก็รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงในทันที ไม่นานหลังจากนั้น ผมก็ได้ยินเสียงของสองสาวพากันวิ่งมา พร้อมกับพูดบ่นไปต่างๆนานาให้กับผม ซึ่งผมในตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไรมันหรอกครับ ไม่ได้สนใจอะไรมันอีกแล้วล่ะครับ ในแต่นอนตัวสั่นอยู่แบบนั้นไป จนกระทั่งได้เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เพียงแต่ว่าค่ำคืนนั้น ผมกลับได้ฝันอะไรบางอย่าง ที่มันค่อนข้างจะแปลกเป็นอย่างมาก ผมฝันว่าตัวเอง เดินไปที่ไหนสักที่ที่ผมไม่เคยได้ไป เพียงแต่ว่าที่ที่ผมได้เดินไปนั้น มันดันมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่น่ากลัวไม่ใช่น้อย พอเดินไปได้สักพัก มันกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ผู้หญิงคนนั้นเธอพูดขึ้นมานะครับว่า เมื่อคืนมาขอหวยไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้หวยเลย เจ้าไม่ละฉันจะให้ เธอก็เลยเดินมากระซิบที่ข้างหูของผม 516 แล้วเธอก็ยิ้มยิ้ม ก่อนที่จะได้เดินจากไป แต่ทันใดนั้น ผมกลับได้ยินเสียงร้องกรีดของพี่สาวขึ้นมา มันก็ได้ทำให้ผมนั้น ได้รู้สึกตัวตื่น รีบมองดูนาฬิกา ตอนนั้นมันประมาณ6 โมงแล้วล่ะครับ มันใกล้จะสว่างเต็มทน ผมก็เลยได้รีบมุดออกไป เพราะเราคิดว่ามันสว่างแล้วนั่นเอง รีบไปร้องถามพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นร้องทำไม พี่สาวของผมในตอนนั้น มันอยู่ในอาการหวาดกลัวไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ก่อนที่มันจะบอกว่า ผีหลอก ผีหลอกพี่ ผีผู้หญิงใส่ชุดไทยมาหลอกพี่ ผมก็เลยได้แต่พูดปลอบพี่สาวไปว่าใจเย็นๆ ผีที่ไหน ผีอะไร หรือว่าผีชุดไทยสบายเขียวตนนั้นหรือเปล่า พอผมได้พูดออกไปแบบนั้น พี่สาวมันก็ทำหน้าตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ มันหันหน้ามาจ้องผมในทันทีทันใด ก่อนที่จะได้พูดออกมาว่า เอ็งรู้ได้ยังไงว่าพี่เจอผีผู้หญิงใส่ชุดไทยสบายเขียว หลังจากนั้น ชาวคณะคนที่เหลือ ก็พากันเข้ามารุมถามว่าเกิดอะไรขึ้นร้องทำไม พอได้เห็นคนเยอะแยะมากมายหลายคน พี่สาวของผม มันก็คงจะตั้งสติได้ ก็เลยได้เล่าอะไรบางอย่างออกมาให้ได้ฟังนะครับว่า มันฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเธอใส่ชุดไทยสบายเขียว เดินเข้ามาหาแล้วก็บอกว่า เมื่อคืนมาขอหวย ได้หวยกลับไปหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่ได้ฉันจะมาบอกก็แล้วกัน516นะ พูดแค่นั้น ผู้หญิงคนนั้นเธอก็เดินจากไป ก่อนที่อยู่ดีๆเธอจะพุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็วโดยเป็นหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัวมีแต่เลือดท่วมใบหน้าเลยก็ว่าได้ มันก็เลยทำให้พี่สาวนั้นตกใจ จนได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่พอมันได้ลืมตาตื่นขึ้นมา มันกลับได้เห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสบายเขียวตนนั้น ที่ได้เห็นในฝัน มานั่งอยู่ข้างตัว จ้องมองมัน แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา พี่สาวก็เลยได้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดังแบบนั้น หัวหน้าคณะก็เลยได้พูดออกมานะครับว่า แล้วพวกเองไปทำอะไรมา ถึงได้พากันไปเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยสบายเขียวแบบนี้ล่ะ ผมก็เลยได้พูดบอกไปนะครับว่า ก็เมื่อคืนพี่มันอยากไปขอหวยที่ต้นตะเคียนหลังวัดนาสีลุง ผมก็เลยได้พาไป ก่อนที่จะได้ถูกผีหลอก ก็เลยได้รีบวิ่งมาอย่างหน้าตาแตกตื่น ผมเองก็ฝันเห็นเธอมาบอกหวยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ฝันอะไรที่มันน่ากลัว พอพี่สาวผมได้เล่าจบ พี่แววที่นอนอยู่ข้างกันนั้น ก็ได้เล่าออกมาให้ฟังนะครับว่า พี่แกนั้นก็ฝันเหมือนกัน ฝันว่าผู้หญิงชุดไทยสบายเขียวเดินเข้ามาหา เพียงแต่เธอบอกนะว่า ฉันไม่ให้หวยคุณหรอก คุณไม่มีบุญวาสนาขนาดนั้น แล้วก็เดินจากไป ลุงหัวหน้าคณะ ก็เลยเอาพระมาให้พี่สาวผมได้สวมใส่ ซึ่งวันนั้นมันเป็นวันหวยออก ปรากฏว่า หวยออกตามเลขที่ผู้หญิงคนนั้นได้บอกจริงๆพี่สาวผมก็เลยได้ถูกหวยไม่ใช่น้อยเลยแหละครับ และด้วยความที่วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่วัดเดิม ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสไปหาซื้อน้ำแดงมาถวายตามที่ได้บอกนั่นเอง อีกอย่างเงินที่ถูกหวยนั้นก็ยังไม่ได้ พี่สาวผมก็เลยคิดนะครับว่า ไว้พรุ่งนี้แล้วกันจะไปหาซื้อน้ำแดงมาถวาย เพียงแต่ว่าค่ำคืนนั้น หลังจากที่ได้พากันทำการแสดงไปเรียบร้อย ถึงเวลาเข้านอน ทุกอย่างก็ยังปกติดีครับ เพียงแต่ว่าผมนอนหลับไปได้ไม่นานเท่าไหร่นัก ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะพี่สาวของผมนั้น อยู่ดีๆ มันกลับได้ร้องกรีดขึ้นมาอีกแล้ว พร้อมกับท่าทางที่หวาดกลัวไม่ใช่น้อย ผมและชาวคณะคนอื่นๆ ต่างพากันรีบวิ่งไปถามไปดูว่า มันเกิดอะไรขึ้น พี่สาวของผมในตอนนั้นแทบจะไม่มีสติเสียด้วยซ้ำ ลุงหัวหน้าก็เลยได้บอกว่างั้นไปหาหลวงตาที่กุฏิดีกว่า แบบนี้น่าจะไม่ธรรมดาแล้วล่ะ หลวงตาท่านก็เลยเมตตา รดน้ำมนต์เรียกสติให้กับพี่สาวของผมครับ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น สติสตังของพี่สาว ก็เลยได้กลับคืนมา หลวงตาท่านก็ถามนะว่า เจออะไรมาล่ะโยม ทำไมถึงได้สติแตกขนาดนั้น พี่สาวมันก็เลยได้เล่าออกมานะครับว่า ตอนที่นอนหลับไปดีๆนั้น อยู่ดีๆ มันก็มีเสียงคนมาพูดที่ข้างหูว่า อย่าลืมล่ะ ที่มึงบอกจะมาถวายน้ำแดงกู มันก็เลยทำเอาพี่สาวนั้น ได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ตอนนั้นมันนอนตะแคงข้างอยู่ พอได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละ พี่สาวผมมันกลับได้เห็นผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงชุดไทยสบายเขียว มานอนอยู่ข้างตัวของมัน หันตะแคงข้าง จ้องมองอย่างน่ากลัว ก่อนที่จะได้พูดออกมาอีกครั้งว่า อย่าลืมน้ำแดงกูล่ะ แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา มันก็เลยทำให้พี่สาวของผมนั้น ถึงกับต้องร้องกรีดขึ้นมาด้วยความตกอกตกใจ หลวงตาท่านก็เลยได้แนะนำว่า ไปจุดธูปที่หน้ากุฏิของหลวงตาบอกเขาไปซะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อน้ำแดงมาถวายตามที่ได้พูดบอกก็แล้วกัน ยังไงซะคืนนี้ ก็อย่าได้มาหลอกหลอนมากวนกันอีกเลย ก่อนที่จะได้จากลากันไปนอนต่อ หลวงตาท่านก็เมตตา เอาด้ายสายสิญจน์อะไรบางอย่างมาให้พี่สาวของผม พี่สาวมันก็ให้ผมมาผูกแขนเอาไว้ หลังจากนั้นก็พากันกลับไปนอนต่อ ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ พอวันต่อมา พี่สาวมันก็รีบเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ไปหาซื้อน้ำแดงมาถวายที่ต้นตะเคียนต้นนั้น ซึ่งคนที่ได้พาไปถวาย มันก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล แต่เป็นผมน้องชายนี่แหละครับ แม้ว่าเป็นตอนกลางวันที่พากันไปถวายนั้น ผมก็ยังรู้สึกแปลกๆรู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลา ยังกับว่าผู้หญิงชุดไทยสบายเขียวตนนั้น เธอมายืนรับรู้อยู่ เพียงแต่ว่าผมมองไม่เห็นตัวตนก็เท่านั้นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด